แต่ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม Sun Hobby นะครับ วันนี้เราไปจัด ปืนมาใหม่นะฮะเราก็จะเอามารีวิวด้วยนะครับ นี่เห็นกล่องอย่างนี้เอกลักษณ์นะครับ นี่ BLE ICS Airsoft นะครับ ICS BM9 นะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะครับ ถ้าแกะกล่องมาเปิดกล่องมาก็จะประมาณนี้เลยครับผม มีบัตรรับประกันนะครับผม สแกน manual page นะครับ นี่หน้า part อะไรที่อยู่หน้านี้นะครับ มีรหัสชิ้นส่วนทุกชิ้นส่วนนะครับ แล้วก็การใช้งาน ต่างๆนะครับ ตัวปืน1ปืน1 magazine นะฮะ ตัวนี้เป็น magazine นะครับ โอ้โหลูกยังคาอยู่เลยนะครับ <laughs> พอดีไปยิงเล่นมาเมื่อตอนเย็นนะครับ ตัวปืนก็จะประมาณนี้นะครับ ตัว เขาเรียกอะไรแส้นะครับ ไม่รู้แส้อะไรสั้นขนาดนี้นะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าเรียกว่าแส้หรือเปล่าเรียกว่าตัวแยงลูกนะครับเป็นตัวแยงลูกแล้วก็เป็นตัวสำหรับทำความสะอาด ในตัวลำกล้องนะครับนี่มีอะแดปเตอร์เก็บเสียงมาให้ด้วยนะครับ อะแดปเตอร์เก็บเสียงตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นของ ICS โดยเฉพาะนะครับ หมุนซ้ายนะครับ เป็นเกลียวซ้ายนะครับ เกลียว ลำกล้องจะเป็นเกลียวซ้ายเกลียวเดียวกับตัวเก็บเสียงนะครับ เป็นเกลียวเดียวกับตัวเก็บเสียงทำให้เราใส่ได้ง่ายขึ้นนะครับ เกลียวก็จะเป็นข้างนอกก็จะเป็นเกลียวเก็บเสียงทั่วไปนะครับเดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะครับ เผื่อใครชอบเก็บเสียงตัวนี้มีอะแดปเตอร์ให้นะครับ ใส่เก็บเสียง หรือว่าใส่เป็นตัวอะไรอะ taser ก็ได้นะครับ นี่เก็บเสียงนะฮะ สวยงี้เลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดู ตัวปืนกันต่อเดี๋ยวผม ถอดเก็บเสียงออกก่อนแล้วกัน ตัวปืนนะครับ ตัวนี้เป็น โมเดล M9 นะครับ เป็นปืน M9 ก็ ตัวนี้จะไม่ full marking นะครับ เพราะว่าน่าจะไม่ได้ซื้อลิขสิทธิ์มาจาก ทางโรงงานของจริงนะครับ ELE BM9 Cal 6 มิลลิเมตร Made in ไต้หวันนะครับ ข้างล่างก็จะมีโค้ด เหมือนserial number นะครับ ก็จะมีเขียนข้างล่างบอกด้วยว่า Cal 6 มิลลิเมตร BB นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับก็จะเป็น manufactured by ICS Airsoft แล้วก็ read manual before use นะครับ ก็สวยงามนะครับ ก็เป็นทรง Beretta นะครับ สำหรับใครที่ชอบความคลาสสิกนะครับ tactical อย่างเรานะครับ ต้องไม่พลาดนะครับกระบอกนี้ ก็ถือว่างานดีนะครับ งานดีงานเนียนมากๆนะครับ ก็น้ำหนักเบามากนะครับผมใช้ยิงแล้วก็ ลองวิ่งใส่ซองดูอะไรพวกนี้คล่องตัวนะครับ ไม่หนักเลยนะครับผมลอง โยกให้ดูนะครับ ให้ฟังจากเสียงสไลด์นะครับ เสียงสไลด์นี่ก็คือรู้สึกจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ เป็นอลูมิเนียม แท้ๆเลยนะครับ ไม่ใช่พวกเหล็กหล่อหรืออะไรพวกนี้นะครับ วัสดุน่าจะอลูมิเนียมนะครับ เห็นว่าทางในเว็บเขาบอกไว้นะครับอลูมิเนียม ก็คือมันจะได้อารมณ์ได้ feeling เสียงเหมือนขึ้นสไลด์ปืนจริงนะครับ ก็เสียงก็เพราะนะครับ ลื่นไหลนะครับ มี safe ให้นะครับ ลอง safe ดูนะครับปึ๊บ safe แล้ว ไม่ลั่นนะครับ ไกไม่ลั่น ปลด safe สองฝั่งนะครับ นี่มีสองฝั่งนะ ปลด safe ลั่นนะครับ ยิงแบบเบิ้ลไกได้ จะง้างนกยิงอย่างนี้ก็ได้นะครับไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ single mode หรือเปล่าซิงเกิลยิงแบบซิงเกิลอะไรพวกนี้นะครับได้นะครับ ระบบเหมือนปืนจริงนะครับ เห็นไหม ตัว grip ก็เป็น grip พลาสติกนะครับ เห็นเขาว่าสามารถใช้กับพวก มารุอิได้นะครับ อะไหล่นี้จะเป็นของ ICS ทั้งหมดนะครับ โดยรวมเหมือนจะใช้กับพวกมารุอิหรือว่า WE ไม่ได้นะครับ เพราะว่า ตัวนี้เป็นอะไหล่เฉพาะของเขานะครับ สไลด์ถีบหนักแล้วก็ยิงความแม่นยำสูงนะครับ ก็คงจะเป็นสูตรเฉพาะของ ICS เขานะครับ ก็เพิ่งเคยจับกระบอกแรกนะครับ ICS กระบอกนี้นะครับ ชอบเสียงสไลด์นะครับ เสียงเพราะมากๆนะ วิธีการถอดนะครับตัวนี้นะครับ กดปุ่มนี้ลงไปนะครับปึ๊บกดฝั่งนี้นะครับ กดฝั่งนี้ปึ๊บแล้วก็ดันตรงนี้ลง ปึ๊บแค่นี้หลุดแล้วนะครับ หลุดแล้วชึบ เห็นเขาว่าท่อในท่อรีดนะครับ สามารถใช้กับปืนสั้นทั่วไปได้เลยนะครับ ท่อรีดความยาว115 มิลลิเมตรนะครับ น่าจะเป็นของพวกไฮคาปา 5.1 อาจจะใส่ได้นะครับ ยาง hop ก็ใช้ยาง hop แต่งได้นะครับ ยาง hop แต่งทั่วไป PDI ยาง hop เมเปิลอะไรพวกนี้ใช้ได้นะครับ ผมจะให้ดูภายนอกประมาณนี้นะครับ ดูแข็งแรงทนทานนะครับ ก็ดูจากชุดยิงนี่ก็โอ้โห รู้สึกจะเป็น เหล็กแข็งเลยนะครับ ชุดยิงน่าจะทนอยู่ พอสมควรนะครับ เดี๋ยวผมใส่สไลด์คืนนะครับปึ๊บ ปั๊บโอเคนะครับ ครับ เรามาดูของ magazine นะครับ ตัว magazine ก็จะมีบอกว่า cal 6 มิลลิเมตร made in ไต้หวันนะครับ Manufactured by ICS Airsoft เหมือนกันนะ ก็ถือว่าแม็กนี่ก็งานเนียนนะครับ จับแล้วรู้สึกสบายมือไงไม่รู้นะครับเห็นยางปักแม็กไหม ยางปักแม็กก็จะเป็นแบบโค้งนะครับ โค้งรับกับลูกสูบนะครับ จะมีวาล์วที่เรียกว่ารีโววาล์วนะครับ เวลาเราอัดแก๊สลงไปปุ๊บ แก๊สเนี่ยก็จะระบายออกเวลามันเต็มนะครับหนึ่งการอัดแก๊สหนึ่งครั้งนะครับ เห็นว่าเขาเคลมได้ยิงได้ประมาณ 2-3 แม็กนะครับ แต่ว่าผม test แล้วยิงได้ประมาณ2แม็กนะครับ ถือว่าสุดยอดเลยนะครับสำหรับใครที่ไม่อยากซื้อแม็กเพิ่มนะครับ ก็คือเนี่ยใช้แม็กเดียวนะครับ ก็พก loader ก็ลงสนามได้เลยครับ มีแม็กด้วยอีก2ตัวนะครับ <laughs> อันนี้ไม่ได้แถมมาจากโรงงานนะครับ อันนี้คือเราซื้อแยกได้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นของ ICS นะครับ ความแรงปืนนะครับ วัดได้ จากตัวผมเองนะ ด้วยลูก 20 แก๊สแรงนะครับ แรงอยู่ 315 นะครับ 315 ก็ ประมาณ 300 นะครับ ความแรง ไม่เกินนี้นะครับ ไม่รู้มีแก๊สหรือเปล่านะฮะ พอดีผมยิงจนแก๊สหมดนะครับ ยังไม่ได้ลอง <laughs> ลองยิง test นะครับ อันนี้ยิงเปล่านะครับ ไม่มีกระสุนนะครับ ปืนปลอดภัยนะครับ แก๊สหมด <laughs> เราลองอีกตัว โอ้โห หลุดมือเลย นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ แรงถีบ ก็หนักแน่นนะฮะ เสียงสไลด์นี่เสียงเพราะมากนะครับ อารมณ์เหมือนยิงปืนจริงนะฮะ <laughs> นะครับอลูมิเนียมนะครับ จะแตกต่างจาก พวกปืนที่เป็น สไลด์เหล็กหล่ออะไรพวกนี้นะครับ ตัวปืนก็ประมาณนี้นะครับ มีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะ ลองเอาใส่ของ ลองเอา Beretta ใส่ได้นะฮะลองใส่ดู ชึบ แน่นพอดีเลยนะฮะ เทียบขนาดกับก๊อกให้ดูด้วยนะครับ นี่ ขนาดพอๆกับก๊อก19เลยนะครับ แต่ว่าก๊อก19หนักกว่านะครับ <laughs> โอเคครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับผม ก็มารีวิวให้ดูนิดหน่อยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ถ้ามีอะไรใหม่ๆ เดี๋ยวจะเอามาให้ ดูเรื่อยๆนะครับผม สวัสดีครับ